ไปเยี่ยมยามหลังต่อไปครับผม โอ้ยเป็นเหยื่อเก่ามันจะคือบ่นะครับพี่น้อง แหวมาสามหลังแล้วครับ ไม้เป็นไม้เก่านะครับไม้เก่าไม้เดิมครับพกอยู่ครับไม้นี่ก็ได้ ต่อไปครับผม หลังนึงอยู่นี่ครับผม เบิ่งใส่ในบ่ ขึ้นเลยนะครับ ไปเยี่ยมยามหลังต่อไปครับผม โอ้ยเป็นเหยื่อเก่ามันจะคือบ่นะครับพี่น้อง ไม้เป็นไม้เก่านะครับไม้เก่าไม้เดิมครับพกอยู่ครับไม้นี่ก็ได้ ต่อไปครับผม เหยื่อใส่มามือ ว่านก่อนนะครับ บ่ได้เปลี่ยนเหยื่อนะครับเอามาใส่อีกครับ หลังที่สองครับผม บุกลุยน้ำไปนี่แหละครับ ตั้งอยู่บนครับพี่น้อง ครับโอ้บักหอย สวัสดีตอนเช้าครับผม พาดูอีจูครับอีจูดักปลาไหลคือเก่าครับผม ใส่ไว้ ไม้เก่าไม้เดิมครับผม แต่ว่าหลังนี่หลังแรกมาใส่อยู่ ริมคลองครับผมไปดูน้ำกันครับ จะมีปลาไหลขึ้นมาแถวนี้บ่ครับเป็นคลองน้อยๆนะครับติดถนนครับแถวนี้ หลังเดียวครับผม โอ้ยบ่มีหยังครับหลังแรก หลังที่สองครับผม บุกลุยน้ำไปนี่แหละครับ ตั้งอยู่บนครับพี่น้อง ครับโอ้บักหอย บ่มีหยังพี่น้อง เอาไว้นี่แหละครับเดี๋ยวไปดูหลังต่อไปครับผม หลังที่สามครับผม เป็นเหยื่อเก่าครับผมพอได้เปลี่ยนเหยื่อนะครับ เหยื่อใส่มามือ ว่านก่อนนะครับ บ่ได้เปลี่ยนเหยื่อนะครับเอามาใส่อีกครับ โอ้มีจักโตเลยครับพี่น้อง ไปไปดูฟังบนครับบัด ไปเยี่ยมยามหลังต่อไปครับผม โอ้ยเป็นเหยื่อเก่ามันจะคือบ่นะครับพี่น้อง แหวมาสามหลังแล้วครับ ไม้เป็นไม้เก่านะครับไม้เก่าไม้เดิมครับพกอยู่ครับไม้นี่ก็ได้ ต่อไปครับผม โอ้ยบ่คือแล้วครับผมว่า เป็นเหยื่อ ข้าง ขึ้นแล้วนะครับพี่น้อง อาจจะบ่มี กินแล้วนะครับ ปลาไหลไม้นี่ผมว่าแตะเก่ามันบ่เคยผาดนะครับพี่น้องนี่ไม้แบบนี้นะครับพวกๆแน่นี่แหละครับพี่น้อง ไปไปดูอีกหลังครับ อีกหลังนึงอยู่นี่ครับผม เบิ่งใส่ในบ่ ขึ้นเลยนะครับ โอ้ มิดลีครับหลังนี้ก็ได้ โอ้ เหยื่อบ่ผ่านครับแนวนี้ ปกติมาดัก บ่เคยผ่านนะครับไม้นี่ อันนี้ดูมาหาหลังแล้วนะครับ บ่ทันได้จักตัวอยู่ครับ ใส่ไว้แปดหลังครับเมื่อวานนี่ ไปรับชมต่อไปครับผม ไปครับหลังต่อไปครับผม นี่แหละครับ การถ่ายทำของผมกับคกแน่นี่แหละครับพี่น้อง ไปมากกับลำบากแน่อยู่นะครับจะสิได้แต่ละคลิปนี่ก็ได้ หลังต่อไปครับผม บ่คือหรอกครับเนี่ยเก่า นั่นบ่มีหยัง ไม้แบบนี้บ่เคยพลาดจักเทื่อครับผม รอบนี้แหละสิพลาดเป็นรอบแรกคันพลาดก็ได้ครับ ไปครับ ลุยน้ำกันครับลุยน้ำนี่แหละ ไป ไป การหาอยากหากินก็ เป็นแบบนี้แหละครับของหนุ่มอุบลคนสระแก้วก็ได้ครับ ไปลุย ใส่น้อบาน พี่น้อง พี่หลังหนึ่ง พี่หลังหนึ่ง เออ เออ มีแต้มแล้วครับมีแต้มมีตัวแล้วพี่น้อง เอาบ่เหี่ยวแล้วบานนี่ แต่ว่าเหยื่อเนี่ยโอ้เปลี่ยนใหม่ครับเปลี่ยนใหม่ ปกติ ได้ สองสามตัวแล้วนะครับปานนี่ ไปเดี๋ยวไปเบิ่งหลังหนึ่งอยู่ผุนครับ โอ้ เออ เออ ลุยเป็นลุยครับลุยเป็นลุย ลุยเป็นลุย ลุยน้ำลุยน้ำ เออ เออ โอ้ เอาหลังนี้ครับผมหลังสุดท้ายเด้อวันพี่น้อง โอ้ มีอย่างเลยครับ เปลี่ยนเหยื่อครับเปลี่ยนเหยื่อบ่ไหวบ่ไหวแบบนี้ เดี๋ยวค่อย มาใส่ไม้ครับไม้นี่บ่เคยพลาดหรอกครับพี่น้อง มือนี่ก็ ถือว่า ได้น้อยมากครับตัวเดียว เดี๋ยวเปลี่ยนเนี่ยเดี๋ยวค่อยมาลุ่นมาชมกันอีกนะครับไม้แบบนี้นะครับเดี๋ยวผมมาอีกครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้หนุ่มอุบลคนสระแก้ว ให้คลิปต่อๆไปเช่นเคยครับผม นี่แหละครับผลงานของเฮาก็ได้ แต้มเดียวครับมือนี่น้อยมากเลย เอาไปครับผม เดินทางกลับบ้านครับลุยน้ำออกไปนี่แหละครับพี่น้อง ขอบคุณทุกการติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้คลิปต่อไปครับผม หาอยากหากินสู่ชีวิตกันไปครับผมมื้อนี้ก็คำว่า สวัสดีดัดสวัสดีครับผม